อ๋อครับ
สวัสดีค่ะ พ้อกันอีกแล้วค่ะกับป้ารุณค่ะป้ารุณพาเพลิน มื้อนี้เฮามาไอ ออกนอกสถานที่นิดนึงค่ะ มื้อนี้มาเฮ็ดงานซอยลุงจานค่ะ มาเบิ่งกันค่ะว่าลุงจาน รับงานหยังไว้ค่ะมื้อนี้ จ้าป้ารุณจะพาไปเบิ่งค่ะ นี่ค่ะมื้อนี้เฮาขนของอุปกรณ์ อุปกรณ์มาเต็มคันรถนะคะ มื้อนี้มาเฮ็ดงานซอยลุงจานค่ะ ทางด้านงานก่อสร้างของเพิ่นเนาะค่ะ มื้อนี้มาทางไอ้ ตำบลน้ำคำพี่ค่ะตำบลน้ำคำ เฮาไอ้อั่น พุ่นค่ะ มื้อนี้ลูกน้องของลุงจานก็บ่ทันได้พร้อมนะคะบ่ทันได้พร้อม ที่จะมาเฮ็ดงานนะคะก็เลย ว่าให้ป้ารุณมาซอยว่าซั่นค่ะ ป้ารุณมาเฮ็ดซอยมานำกันก็เลยมานำกันค่ะ อันนี้เพิ่นเป็น ปั๊มน้ำมันค่ะปั๊มน้ำมัน ปั๊มน้ำมันของ ของบ้านบ้าน นาสร้างเฒ่าเนาะค่ะ พอดีเพิ่น ได้หลานน้อยค่ะได้หลานน้อยก็เลยว่าอยากปูกระเบื้องหน้าบ้านนะคะ ปูกระเบื้องหน้าบ้านพอได้มีหม้องนั่งหม้องไอ้อันนี้ค่ะ เพิ่นก็เลยโทรเอิ้นลุงจานเนาะค่ะโทรเอิ้นแต่หลายมื้อแล้ว มื้อนี้เราก็พอดีดกหญ้าข้าวก็บ่ทันแล้วดอกค่ะแต่ว่าเราก็ จะมาปูซอยเพิ่นก่อนน่ะค่ะ เพราะว่ากระเบื้องก็บ่ บ่ได้หลายกล่องปานใดนะค่ะ มื้อนี้ป้ารุณก็เลยได้มาเป็นตัวซอยเนาะค่ะ มาตัวซอยหรือมาเป็นตัวซอยหรือมามาโอนอัวลุงจันทร์ก็บ่รู้เนาะค่ะ ค่ะก็มีปูนมีไอ้ นี่ค่ะเขาจะปูทางด้านหน้าบ้านนี่ล่ะค่ะ นี่ล่ะค่ะ นี่ล่ะค่ะ เพราะว่าเพิ่นเป็นปั๊มน้ำมันเพิ่นมีกิจการหลายอย่างน่ะค่ะ ทางนี้ก็สิเป็นร้านเสริมสวยแหน่นี่ล่ะค่ะหม้องเพิ่นจะปูเนาะค่ะ เราก็จะปูหม้องนี้ค่ะ ทางด้านนั้นก็จะเป็นไอ้อั่น เพิ่นเปิดร้านขายก๋วยเตี๋ยวเนาะค่ะแล้วก็ขายกาแฟ ทางด้านนี้ค่ะทางด้านนี้ก็เป็น เพิ่นบริการเติมน้ำมันพร้อมน่ะค่ะ สถานที่เพิ่นก็เหมาะเหมาะเดะค่ะ สถานที่กว้างขวางแรง พอดีเพิ่นได้หลานน้อยก็เลยว่าอยากจะปู นี่ล่ะค่ะปูพื้นหม้องนี้ล่ะค่ะ ลุงจานเราก็บ่ทันได้ลงมือเนาะค่ะเพราะว่าเราก็ เมื่อวานนี้เราก็บ่ได้มาเบิ่งไว้นะค่ะว่าจะเฮ็ด จั่งใดแหน่ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวจังถามมารอเบิ่งว่าป้ารุณจะซอยลุงจารย์ได้ส่ำใดค่ะ หรือว่าป้ารุณจะมานั่งเบิ่งซื่อๆค่ะ จังถ้ารอเบิ่งรอชมกันค่ะ ค่ะหน้าที่ป้ารุณค่ะ ลุงจารย์ว่าให้ให้สมปูนว่าซั่นค่ะ สมปูนแล้วก็หิ้วหิ้วไปเทให้เพิ่นน่ะค่ะ ป้ารุณก็จะ แต่ว่าสอบปูนนี่ลุงจารย์เป็นผู้ย่อมาให้ป้ารุณแล้วค่ะ ป้ารุณก็ตักทรายตักหยังใส่เนาะ เราก็จะ สมให้เข้ากันแล้วก็จั่งค่อยเอาน้ำเอาหยังใส่น่ะค่ะ ช่วงนี้คือว่าล่ะค่ะป้ารุณกับลุงจารย์ ก็ ฟ้าวเร่งหาเงินคือว่าล่ะค่ะ เพราะว่าเราก็ ต้องใช้ต้องสอยกันทุกมื้อทุกวันเนาะ เราก็มีอันใดเป็นตามีรายได้เข้ามาเราก็จะพากันเฮ็ดน่ะค่ะ พากัน รับจ้างเอาเบิดน่ะค่ะ นะคะ ลุงจารย์ก็สิให้ป้ารุณ ไอ้ คนปูนกับทรายใส่กันจั่งซี้ล่ะค่ะ ถ่ายเบิ่งอัน
โอ้กะละมัง
นี่นะคะเราก็จะ สมให้เข้ากันนะคะ ระหว่างทรายกับปูน เฮ็ดไปเรื่อยๆค่ะจนกว่าจะ จนกว่าจะเข้ากันนะคะ ทรายก็จะเปียกๆค่ะ เพราะว่าเมื่อคืนฝนตกมา ใช่ได้แล้วว่าอ้ายซ้ำ
อืมพอแล้วพอแล้ว
ได้บ่ได้บ่ งานนี้ ป้ารุณออกจากหยิบผ้าก็สิมาเป็น กรรมกรก่อสร้าง <laughs> ว่าซั่นบ่อ้าย
เอาละเอาละ
เอามาที่ละเพิ่นก่อนบ่
อืม เอาไปโลดก็ได้ว่าหยังดอก
นี่ค่ะหลังจากป้าป้ารุณสมปูนกับทรายใส่กันแล้วเนาะค่ะ ป้าก็จะแช่น้ำไว้น้อยนึงค่ะแล้วจั่งค่อยคนให้เข้ากันค่ะ นะคะ เราก็จะรออีกประมาณ สิบถึงยี่สิบนาทีนี่แหละค่ะเราก็จะคนๆๆให้เข้ากันแล้วก็ มีหน้าที่หิ้วไปเสิร์ฟลุงจารย์ค่ะ หิ้วไปให้แล้วก็ลุงจารย์ก็จะมีหน้าที่ปูอย่างเดียวค่ะ มื้อนี้ป้ารุณออกจากทุ่งไร่ทุ่งนาค่ะ เข้าสู่ ไอ้กรรมกรก่อสร้างแล้วค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ไอ้ลุงจารย์เพิ่นจะให้ป้ารุณน่ะแกะ แกะไอ้กระเบื้องมาแช่น้ำก่อนค่ะ มาแช่น้ำก่อน เราก็จะแกะประมาณทีละประมาณห้ากล่องน่ะค่ะ ห้ากล่องหกกล่อง เราก็จะค่อยเอา เพิ่นว่าจั่งใดล่ะ เอาสลับกล่องกันแล้วก็ค่อยเอามาเรียงลงใน ในกะละมังนะค่ะ สลับแผ่นสลับอันนี้กันนะคะ ค่ะ ค่ะ เราเอาลงแช่น้ำไว้แล้วค่ะ บัดพอ พอรู้สึกว่าเพิ่นจะอิ่มน้ำหรือว่าจะอันนี้เราก็จะเอาขึ้นมาพักไว้ให้มันหมาดนะคะ
ว่างเป็นอะไร
ค่ะ เดี๋ยวทางด้านนี้ไอ้ ป้ารุณเอาน้ำแช่ปูนไว้แล้วเนาะค่ะ เพิ่นก็จะ นี่ค่ะ เพิ่นบกลงแล้ว เดี๋ยวป้ารุณจะคนปูนใส่กันให้ ให้เข้ากันนะคะ เป็นเนื้อเดียวกันค่ะ ค่ะ ป้ารุณคนใส่กันเรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวป้ารุณก็จะเอา ใส่ถังค่ะ ใส่ ใส่ไอ้ถังปูนน้อยๆนะคะ ป้ารุณจะเอาใส่ถังตัวนั้นค่ะ หิ้วไปให้ที่ลุงจารย์นะคะ นี่ค่ะลุงจารย์ก็เริ่มแล้วค่ะ ได้สองสามแผ่นสี่แผ่นนะคะ ไปเรื่อยๆค่ะ เพราะว่ามื้อนี้เราก็ออกมาสายจักหน่อยนะคะ แต่ว่าถ้าแล้ว ถ้าแล้วคลองแรกหรือว่าเป็นแนวไว้ก่อนคลองแรกนี่ก็ คลองที่สองมาเราก็จะเฮ็ดง่ายขึ้นนะคะ นี่ค่ะ หน้างานของลุงจารย์มื้อนี้ ไอ้บ่แล้วเนาะค่ะ เพราะว่าเราก็มาสายคือว่าล่ะค่ะ มาแล้วเราก็บ่ บ่ได้เบิ่งหน้างานก่อนน่ะค่ะว่าเป็นจั่งใด เพราะว่าเพิ่นก็เป็นหม้องไอ้ อั่น จอดรถเก่าเนาะค่ะ พื้นบางหม้องเพิ่นก็หลุบลงแหน่แล้วก็ผุขึ้นแหน่ เราก็ได้แบบว่าเจาะใหม่แล้วก็ เฮ็ดเพิ่มเติมขึ้นมาจั่งซี้นะค่ะ มันก็เลยเป็น เป็นเฮ็ดที่ยากจักหน่อยเนาะค่ะ แล้วก็พื้นปูนก็พื้นเก่าล่ะค่ะ เพราะว่าลางหม้องก็แตกออกเบิดจั่งซี้นะค่ะ เราก็ย้านกระเบื้องบ่อยู่ ก็ ก็เฮ็ดที่ยากแหน่จักหน่อยค่ะ แต่ว่าก็ บ่แล้วก็เกือบแล้วล่ะค่ะมื้อนี้ นี่ล่ะค่ะ มื้ออื่นเราก็จะมาเฮ็ด ต่อให้มันแล้วเนาะค่ะ เพราะว่าเราเฮ็ดหลายมื้อก็ ก็บ่ได้ค่ะ นี่ล่ะค่ะ เหลือนิดเดียวค่ะ เหลือประมาณอยู่ประมาณ สองแถวค่ะ สองแถว เพราะว่าเพิ่นจะเอามาฮอดนี่ค่ะ ฮอดประมาณประตูนี่ล่ะค่ะ ฮอดเสาตรงนี้ นี่ล่ะค่ะ งานเล็กๆน้อยๆเราก็รับเฮ็ดคือกันล่ะค่ะ เพราะว่า อั่น จะท่าจะรอให้มีแต่งานใหญ่ๆเราก็ คือว่าล่ะค่ะ มีอิหยังเราก็เฮ็ดช่วยกันไปค่ะ พอมีรายได้เข้ามาเล็กๆน้อยๆก็รับไว้ก่อนเนาะค่ะช่วงนี้ เราก็คือว่าล่ะการทำมาหาอยากหากินของของเราเนาะค่ะ รับไปลุงจันทร์ก็เก็บของขึ้นรถแล้วค่ะ เดี๋ยวจั่งถ้ามาเบิ่งตอนที่แล้วเนาะค่ะว่าออกมาแล้วนี่จะสวยงามบ่เป็นหม้อง อันนี้เพิ่นจะเฮ็ดสำหรับไว้เพื่อ เพื่อแบบว่าจั่งใดล่ะเพิ่นมีลูกน้อยเนาะค่ะมีเด็กน้อยเพิ่งจะคลอดน่ะค่ะ เพราะว่าเด็กน้อยเราจะออกมาหม้องนี้จะเป็นเป็นปั๊มน้ำมันเนาะค่ะเป็นปั๊มน้ำมันแล้วก็ มีร้านขายอาหารแหน่แล้วก็มีร้านขายกาแฟแหน่ค่ะ ทางด้านนี้ก็ติดถนนดำ นี่ล่ะค่ะเป็นปั๊มน้อยๆค่ะ เดี๋ยวเราจั่งรอเบิ่งตอนลุงจันทร์ไอ้ อั่น เฮ็ดแล้วเนาะค่ะลุงจันทร์ ปูใกล้สิแล้วล่ะค่ะปูใกล้จะแล้วแล้วลายกระเบื้องเพิ่นก็งามงามเลยค่ะ มันก็จะเป็นลายแบบจั่งใดล่ะคันเราเบิ่งทางข้างสิเป็นเฉลียงจั่งซี้นะค่ะคล้ายๆขั้นบันไดเนาะค่ะ บัดนี้ อีกหน้าที่หนึ่งของป้ารุณค่ะหลังจากที่สมปูนสมหยังแล้ว ไอ้หิ้วมาให้ลุงจันทร์เรียบร้อยค่ะนี่ค่ะ ป้าก็ไอ้อัน อันนี้ ผสมยาแนวไว้แล้วเนาะค่ะนี่ ผสมยาแนวไว้แล้วค่ะ เราก็จะเอามามาปิดร่องนี่ค่ะปิดร่อง นี่ค่ะปิดร่อง ปิดร่องยาแนวเข้าไว้ให้มันเต็มร่องนะค่ะ มันจะกับผสมพอพอหมาดๆนี่เด้อค่ะเพราะ เพราะไอ้นี่ค่ะ ก็บ่แม่นแบบแข็งเกินไปนะค่ะ เราก็จะมาปิดร่องนี่ล่ะค่ะ คันเราเห็นจั่งซี้เราก็จะ อ่ะ นี่ค่ะคันคันมีเศษปูนจั่งซี้เราก็จะ เอาไอ้อันอันนี้ค่ะมาเคลียร์ออกให้มันให้มันสะอาดค่ะ เราก็จะมาปิดร่องมัน ค่อยยัดเข้าไปนะคะ เราก็พยายามยัดให้มันแน่น ให้มันแน่นให้มันให้มันเต็มร่องนะค่ะ นี่นะคะ แต่ว่าไอ้อั่น ก็เฮ็ดอันนี้อาจจะช้าแหน่จักหน่อยเนาะค่ะแต่ว่าไอ้อั่น เราก็ค่อยเฮ็ดไปจั่งซี้ล่ะค่ะ ไปเรื่อยๆค่ะ ลางอันลางอันร่องเพิ่นก็บ่ใหญ่นะค่ะ เพราะว่าไอ้อั่นปูนเพิ่นก็ อั้นขึ้นมาจักหน่อยอยู่น่ะค่ะ เราจะเฮ็ดจั่งซี้ค่ะทางทางป้ารุณเฮ็ดแล้วค่ะ เราจะรอให้มันแห้งพอแห้งแล้วเราก็เอาไอ้ฟองน้ำชุบน้ำค่ะ ฟองน้ำมาเช็ดออกค่ะมาเช็ดออกให้สะอาด ค่ะ นี่ล่ะค่ะ เพราะว่าอันนี้อันต่อจาก หม้องเก่าเพิ่นเนาะค่ะ กระเบื้องเพิ่นก็แตกแหน่จักหน่อย เราก็จะเอาปูนยาไว้ให้เพิ่นอยู่ค่ะ แต่ว่าเราก็เฮ็ดตรงส่วนของเราให้มันแล้วซะก่อนค่ะ นะคะ หน้าที่อีกอันหนึ่งของป้ารุณค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะเราจะยัดเข้าไปในร่องสิให้เต็มเลยค่ะ พอเฮ็ดรอบหนึ่งแล้ว คัน คันตัวใดเพิ่น เพิ่นแห้งหรือว่าเพิ่นอันนี้ลง เราก็จะ เราก็จะเฮ็ดอีกรอบสองน่ะค่ะ ให้เพิ่นเต็มเต็มไปเลยค่ะ นี่ค่ะ หลังจากที่ป้ารุณไอ้ ใส่ปูนยาแนวเรียบร้อยเนาะค่ะ มันจะออกมาประมาณนี้ รอให้มันแห้งค่ะ ตอนนี้ก็แห้งแล้วค่ะ แห้งแล้ว ส่วนหนึ่งป้าก็เช็ดไปเนี่ยแหละค่ะ ทางด้านนี้ลุงจันทร์ก็กำลังเช็ดซอยป้าให้มันแล้วค่ะ นี่ค่ะ เราก็ จะใส่ผ้าชุบน้ำแล้วก็มาเช็ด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 ประมาณนี้ล่ะค่ะ ปูแล้วออกมาแล้วก็งามอยู่ค่ะ เพราะว่าบริเวณหน้าบ้านเพิ่นเนาะ ค่ะ นะคะก็เหลือบ่หลาย แต่ว่าฝั่งนี้ ฝั่งทางด้านนี้ค่ะ ป้ารุณก็เฮ็ดเรียบร้อยแล้ว ค่ะ นี่ค่ะ เฮ็ดออกแล้วก็ ก็รอแต่เจ้าของบ้านเพิ่นมาถูมาหยังเองน่ะค่ะ นี่ค่ะ ประมาณนี้ค่ะ ก็บ่หลายค่ะ ประมาณกระเบื้องก็ประมาณยี่สิบกว่ากล่องเนาะค่ะ เราก็แล้วแล้วค่ะมื้อนี้ นะคะ งานเล็กๆน้อยๆลุงจารย์ก็รับเฮ็ดคือเก่าล่ะค่ะ แล้วก็เราก็มีการ ตรงนี้กระเบื้องเพิ่นแตก เราก็ ปิดให้เพิ่นไปนำเนาะค่ะ แล้วก็ ฝั่งทางด้านนี้ค่ะ นะคะ มื้อนี้กับภารกิจปูกระเบื้องของลุงจารย์กับของป้ารุณเนาะค่ะ เพราะว่าทีมช่างของลุงจารย์น่ะบ่ทันได้พร้อมนะคะบ่ทันได้พร้อมที่จะ เฮ็ดงานเนาะค่ะ ป้ารุณก็เลยได้มาช่วย กันสองคนนี่ล่ะค่ะ เราก็ เดี๋ยวนี้เราก็เตรียมตัวเก็บของกลับบ้านล่ะค่ะ ค่ะ เราเฮ็ดออกสะอาดสะอ้านแล้ว
พูนมันอยู่หั่นเพิ่นว่าร้านอยู่ แม่นเพิ่นว่ามันมียุงข้างหลังที่แรกก็มียุง
นี่ค่ะ
ก็ซ้ำตัวสั่งมานี่แหล้วน่ะมันเหลือของ
พอดีช่างเพิ่นก็มาตรวจงานค่ะ เจ้าของบ้านก็มาตรวจงาน ป้ารุณก็เก็บของขึ้นรถเบิดแล้วค่ะ พู้นค่ะ ทางด้านพู้นค่ะ ค่ะ เจ้าของบ้านเพิ่นก็มาเบิ่งแล้วก็เพราะว่าเราส่งงานเรียบร้อยค่ะ
เอารถเก๋งเข้ามาจอดก็บ่ได้ บ่ได้มันสิไปจอดพู้นรถเก๋ง
เดี๋ยวป้ารุณจะเดินทางกลับบ้านแล้วค่ะ
บ่บ่ได้เอา
จั่งใดก็ฝากแหน่เด้อค่ะ ฝากเพจของป้ารุณพาเพลินนำแหน่ค่ะ เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะ จั่งใดก็อย่าลืมกดไลก์กดแชร์กด Subscribe ให้ป้ารุณนำแหน่เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ